สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับ flywithcream แต่ช่วงใหม่ก็คือ Galley Talk ค่ะ วันนี้นะคะพี่คิมก็มีแขกพิเศษสุดพิเศษจริงๆ Exclusive นะคะ เราก็จะมาหวนวันรำลึกของสายการบิน Emirates ที่เราสองคนเคยอยู่นะคะ แล้วตอนนี้ก็อยู่กับซิดนีย์ด้วย
สวัสดีค่ะ
ซิดนีย์เป็นยังไงบ้าง
สบายดีค่ะ
ซิดนีย์ก็คือเป็นเพื่อนพี่คิม ถ้าอยู่อ่ะอ่ะเดี๋ยวพี่คิม
ค่ะ
skip ไปให้ละกัน เราจะมีคลิปเก่าๆที่เราเคยสัมภาษณ์กันตั้งแต่อยู่ดูไบ
อือหือ
โควิด ล็อกดาวน์ everything จนตอนนี้ก็อยู่ที่กรุงเทพเป็นที่เรียบร้อย
ใช่ อือหือ
ผู้โดยสารชาติไหนที่อยู่ประทับใจจนถึงทุกวันนี้
ส่วนใหญ่เป็น flight พวกยุโรปอะไรเงี้ยค่ะเยอรมัน
อันนี้อยู่คิดถึงตอน land หรือเปล่า ยังไม่ได้
<laughs> ตอนแรกเลยบอกอยู่บน flight เขาก็จะไม่ค่อย
อืม
ไม่ค่อยขออะไรน้องก็คือแบบปฏิบัติตามกฎอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่จะเป็นเพราะว่าเหมือนจะบินเยอรมันบ่อยมั้งก็อาจจะเออเออรู้สึกว่าผู้โดยสารเขาค่อนข้างเป็นระเบียบ
เออ เออ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเพื่อนร่วมงาน อ่าเพื่อนร่วมงานอยู่คิดว่าเพื่อนร่วมงานชาติไหนที่แบบ
อืม
ว้าว culture มันแบบว่า amazing มาก ดูแบบต่างจากของเรา
ต่างจากของเราเหรอ
เออ เพื่อนร่วมงานชาติไหน
<laughs> ชาติไหนก็อาจจะเป็นอือหือโหมันทำหลายชาติมากเลยอ่ะเออ
เออ เออใช่ flight หนึ่งของ Emirates นะทุกคนเที่ยวบินหนึ่งเราจะเจอเพื่อนร่วม
<laughs> มันทำเยอะมากจริงๆใช่
ยี่สิบ สัญชาติป่ะ ใช่ป่ะ
ก็
at least เนอะ
หมายถึงว่าถ้า flight นึงก็อาจจะแบบว่า
เพื่อนลูกเรือ ยี่สิบป่ะ
แล้วแต่เนาะเออบางทีเป็นสิบก็มีค่ะต่างต่าง่กัน
ใช คือถ้าคืออยู่ว่าเครื่องบินลำเล็กหรือลำใหญ่
ใช่
ลำเล็กก็จะเป็น
อื
Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ม
แล้วก็ Airbus เอ สามแปดศูนย์
เคยเจอชาตินี้จำไม่ได้ว่าประเทศอะไรแต่จำได้ว่าเป็นยุโรปตะวันออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องอาจจะงงว่ายุโรปตะวันออกคือประเทศอะไรบ้าง ยุโรปตะวันออกได้แก่ประเทศอะไรบ้างคะซิดนีย์
<laughs> อ่า ก็ก็เช่นแบบว่าพูดชื่อได้ไหม
ชื่อพูดว่าชื่อประเทศได้
ตอนนั้นน่าจะเป็นฝั่งอะไรอ่ะ
ประเทศยุโรปตะวันออกคนไทยจะไม่ค่อยไม่ค่อย get คนไทยจะไปแบบยุโรปเฉยๆ แต่ยุโรปตะวันออก เซอร์เบีย
ก็เช่นบอสเนียเซอร์เบียโรมาเนียอะไรประมาณนี้ค่ะ
เออเซอร์เบีย เออ เซอร์เบียก็เป็นยุโรปตะวันออก เออ เซอร์เบีย บอสเนีย ประเทศที่แบบเราไม่ชินกับเขาเท่าไหร่อ่ะอืม
แถวๆนั้น ใช่ใช่ใช่แต่ว่าแต่ว่ามันแล้วแต่คนด้วยเนาะส่วนใหญ่คือเขาก็น่ารักแหละแต่ก็เคยเจอเคยเจอคนหนึงเหมือนแบบว่า <laughs> ขอให้ไปช่วยถ่ายรูปให้อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าถ่ายรูปมันจะมีโพลารอยด์ที่ถ่ายรูปให้เด็กๆใช่ปะเออแล้วส่วนใหญ่ครูส่วนใหญ่ก็คือจะรักเด็กเนาะเออ
อืม เออ ใช่เราเราชอบถ่ายกัน พี่มีพี่มีโพลารอยด์เรามี
เออ
เราเก็บโพลารอยด์เป็นร้อยรูปเลยอ่ะเธอ
ใช่จริงๆห้ามเก็บเลยว่า <laughs> นี่นี่ก็มีเยอะเหมือนกัน
ใช่แต่ ฉันก็มีเยอะเหมือนกัน อ่ะไม่เป็นไรเราออกแล้วพูดได้
ใช่ใช่ ออกแล้ว
อ่ะพูดเลย
เออก็มีแบบว่าคนนึงเขาก็เขาก็เขาก็ทำงานอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็มีช่วงที่แบบว่าเราจะต้องไปถ่ายรูปให้เด็กๆเนาะ
อืม
เออทุกคนก็แบบเฮฮาแล้วก็แบบว่ามันก็จะมีกรอบรูปอย่างเงี้ยให้แอร์เขียนว่าอยู่บน flight ไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ก็เอาไปให้แอร์คนนี้บอกว่าเออ you แบบ do you mind writing something for for the kid อะไรเงี้ยเขาบอกว่า I do mind I don't like kids นี่ก็ตกใจว่าอ้าวอยู่เป็นแอร์อยู่ไม่รักเด็กเหรอ <laughs> หมายว่าว่า
อ่าทุกเอออีกเรื่องหนึ่ง
เออ
คนชอบคิดว่าการที่เราเป็นแอร์โฮสเตสเราจะต้องรักเด็กอารมณ์เหมือน
อ่าอาจจะอ่าอ่า
attitude นางงามแต่จริงๆแล้วสายแขก
<laughs> ก็อาจจะอาจจะไม่ใช่ก็ได้อันนี้อันนี้จะคิดไปเองไง <laughs> คิดไปเองอืม
สายแขกจะไม่ไม่ใช่ ไม่ ไม่ไม่ไม่ใช่อยู่แค่ที่เจอเราก็เจอเหมือนกัน
เออเหรอเออ
ส่วนใหญ่ลูกเรือทุกคนมันจะมาด้วย attitude ของมันอะ
อืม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 
แต่ละชาติ attitude จะไม่เหมือนกันด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
เออก็
แต่ว่าถ้าเขาทำงานกับเราได้ก็โอเคไม่ได้แบบว่า
เอ้ยแต่การทำงานเขาไม่มีปัญหาแต่พวกนี้เขาจะชัดเจนฉันจะทำอันเนี้ยเธอฉันจะไม่ยุ่งเรื่องนี้
ใช่ใช่ อาจจะ อืมอืมเขาเป็นคนแบบพูดพูดตรงเออเออประมาณนั้นใช่ใช่อืม
ชัดเจน <laughs> ชัดเจนแล้วพูดตรง ใช่เออแล้วพูดถึงพูดถึงเรื่องของหอพักดีกว่าเธออะโชคดีได้ mate ดี roommate เธออะดี
ใช่ดีดีโอ้โหเปลี่ยนมากี่คนแล้วไม่รู้ประมาณสี่ห้าคน
เอ้ยเธอเปลี่ยน roommate เธอเปลี่ยน roommate มากี่คน
หนึ่งสองสามสี่ สี่สี่คน
สี่คนโหเธอเปลี่ยนทุกปีเลยเหรอ
ใช่ คือย้ายมาสามที่ไงก็เลยแบบ
ไหนรีวิวด้วยหออะไรบ้างหออะไรบ้าง
เปลี่ยน หอแรกก็เป็น
ซาจ้าปะ
Oasis เมื่ออยู่ Silicon Oasis ตอนนั้นเป็นตึกใหม่ดีมากเลย
ถ้าทุกคนถามว่า you I live in Dubai ดูไบที่คนฝันถึงก็คือต้องเป็นเบิร์จคาลิฟาใช่ปะแต่ดูไบหอพักแอร์ของพวกเราก็คือ
ไกลไกล นอกเมืองนิดนึงเออเออ
ไม่ใช่ อะของยูอาซิลิคอนโอเอซิสใช่ปะ
ใช่ตอนนั้นมันมีอยู่แบบ
ของเรา
จะเหมือนแค่จะให้อยู่แค่ปีเดียวเองมั้ง เออตอนแรกเป็นคนฮาวายคนแรกเป็นเป็นใช่มาจาก
อืม ฮาวาย ยู เอส เหรอ
ใช่ค่ะมาจากฮาวายแต่ว่านิสัยดีมากน่ารัก
วิอยู่ rare item มากเลยนะไม่ค่อย
ใช่ใช่ใช่แต่เขาเป็น ลูกครึ่งหลายหลายชาติอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าน่ารักมาก
อืม
แล้วก็คนนี้ก็ออกไปแล้วหมายถึงว่าออกไปอยู่ที่อื่นแล้วก็มีคนใหม่มาเป็นฟิลิปปินส์ก็น่ารักเหมือนกันก็สนิทกันทุกวันนี้ก็ยัง
ยัง keep in touch อืม
ใช่
อ่าแล้วไงต่อ
ใช่ ย้ายตึก
ย้ายตึก
ย้ายตึกมาเอ่อ อานาดาเนาะที่แบบว่าอยู่ชานเมืองนิดนึง
ตึกนี้ เราอยู่โซนเดียวกัน <laughs> อาราฉันเนี่ยจริงๆอ่ะพี่พี่คิดว่าเคยอยู่อาราด้านะแต่ตอนนี้ไอยังไม่เจออยู่ส่วนส่วนการอาราด้าอาราด้านี่คือ
<laughs> ใช่ อืม ใช่ใช่
ซาจา <laughs> ถ้าทุกคนรู้จักรัฐซาจา
ใช่อีกอีกอีกเมืองหนึ่งใช่
มันจะเป็นเมืองหนึ่งที่ติดกับดูไบ
อืม
ซึ่งตรงนี้จะเป็นหอพักลูกเรือแบบกี่หออยู่
อุ้ยค่อนข้างเยอะ
ห้าปะ เออหอพักลูกเรือเนี่ยจริงๆจะอยู่ตรงนั้นเยอะ
เยอะเยอะเหมือนกัน เพราะว่าน่าจะ
ห้าหก
ถูกถูกด้วยเหมือนแบบว่ามีมี
ใช
พื้นที่ไม่แพง
่ อืม
ก็ได้เป็นชาติอะไรอังกฤษเป็นอังกฤษเออน่ารักอีกคนคนนี้ก็เป็นอังกฤษที่แบบเป็นอังกฤษที่ไม่ได้เปรี้ยวมากอะไรเงี้ยเป็นอังกฤษที่เรียบร้อย
อืม เออ อังกฤษเรียบร้อย
น่ารักก็แล้วก็เป็นอังกฤษเสร็จก็มาเป็นบัลแกเรียนเออ
อืม อ่ะ อ่า
ก็น่ารักอีกนิสัยดีแบบว่า เออ ดีทุกคนเลยอ่ะเออโชคดีแล้วก็สุดท้ายก็ย้ายมาอยู่ตึกเดียวกับครีมเนาะที่มานาเซล
อืม เออ มันเออเซเออเธอได้เธอได้มันเซล
ก็เป็นเพื่อนอยู่แล้วเป็นเพื่อน
อืม
หนึ่งคนเป็นเพื่อนคนไทยหนึ่งคนแล้วก็เป็น อะโรมาเนียซึ่งก็นิสัยดี
เออแต่เหมือนกับคนนั้นก็นิสัยดีชื่อเบียนก็ไอ้นะไอจำชื่อ mate อยู่ได้เบียนก้า
นิสัยดีหมดเลย เบียงกาใช่ใช่ ไปห้องบ่อยไง
<laughs> เออเราไม่มีข้าวกินก็ไปกินข้าวซิดนีย์มันจะเป็นแบบนี้ไม่แต่ของแต่ตึกใหม่เราอะต้องขอบอกก่อนว่าเป็น
เออ <laughs> ค่ะ อืม
ห้องห้องพี่ครีมที่อยู่มานาเซลเราชื่อตึกอะไรนะฉันจำไม่ได้แล้ว
มานาเซลมานาเซล
เออมานาเซลเป็นตึกที่พี่ครีมอยู่ตึกเดียวกับซิดนีย์ใช่ปะ
อืม
คือห้องพี่ครีมอะเห็นวิวเบิร์จคาลิฟานะอยู่
อืมใช่ใช่ใช่มันค่อนข้างในเมืองเนาะ
แต่ว่าแต่หอพักเอมิเรตส์อะ มันค่อนข้างในเมืองแต่ว่าแล้วแต่ดวงมันจะมีการเรียกระบบ swap accommodation อยู่จำได้ใช่ปะ
อืม วิววิว อื ม
you swap กี่ครั้งอะ you กด swap อะ
swap กี่ครั้งแล้วครั้งแรกอะตึกปิดเขาก็เลยย้ายเราไปเองเออที่ที่ซิลิคอนอะเขาปิดใช่
แบบนึง เอาจริงเหรอเขาปิดตึกเหรอ
เพราะว่า น่าจะแพงมั้งตึกนั้นมันดีมากเลยเออก็เขาก็ปิดไปเลยตึกนั้นเหมือนไม่ได้ให้ครูอยู่
อ่า จริงว่า
ใช่ก็ย้ายมานาดาแล้วก็ เออมันมีคนที่ออกที่ตึกมานาเซลอะแล้วเพื่อนเราก็เลยชวนไปอยู่ค่ะก็ไม่ได้ไม่ได้
อืม
swap กับใครก็แค่ apply
แต่จะบอกว่าระบบ portal อ่ะมันจะชื่อว่าเบติอ่ะตอนยุคพี่นะมันเรียกว่าเบติแต่พี่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรแต่จะบอกว่าระบบอ่ะกว่า
อื ม
you จะกดได้มันไม่ได้ง่าย <laughs> ขนาดนั้นเออ
ใช่ ใช่
แต่ว่าของเราก็คือที่พักฟรีค่าน้ำค่าไฟไม่ต้องจ่ายจ่ายแค่แบบ
เออ อืม
you ถ้า you ซื้อ grocery มากินอยากกินข้าวก็ซื้อมาเองประมาณนี้เนาะ
ใช่ใช่
ก็จะชิวๆแต่แต่ชีวิตตอนเป็นแอร์ I ก็ I you อยู่ you อยู่ดูไบบ่อยปะล่ะ I คิดว่า I อยู่ดูไบคือนับวันได้อะ
ก็เออเนาะมันก็หมายถึงว่าบินบ่อยกว่าเออ
แล้วแต่เดือน เออบินบ่อยกว่าแล้ว
แต่อยู่บ้าง
you ไม่ได้เจอปัญหาเรื่องลาโมขึ้นห้องอะไรมีปะ
ไม่มีเออโชคดีป่ะโชคดีป่ะไม่มี
เออของบ้านบ้านอยู่จริงเหรอห้อง I ตอนที่แบบตอนหน้าร้อนน่าเจอนะลาโมไม่เจอเลยเหรอ
เออ หรอหรอมานาเซลเนี่ยเหรอ มานาเซลเหรอ
มานาเซลมีถ้าแบบถ้า you ลืมเปิดลืมปิดแอร์อะ
อ๋อเออเคยนิดนึงเคยนิดนึงเพราะว่าเป็นคนขี้หนาวแล้วไปปิดแอร์ห้องไอ้ living room อ่ะ
เออ เอออีกเรื่องหนึ่งนะทุกคน
มัน
living room มันคือส่วนกลาง อย่าง let's say อย่างมานาเซลอย่างเงี้ย
ใช่
มันจะเป็นสาม three bedroom มันจะมีสามห้องนอน แต่ถ้าตอนที่อยู่อนาดาที่แบบ
อืม
มันจะเป็น two bedroom ก็สองห้องนอน เราไม่ได้นอนห้อง คือห้องนอนแยก
ห้องนั้นแยกค่ะใช้พื้นที่รวมก็คือห้องนั่งเล่นกับห้องครัวเนาะอืมใช่
อืม เออห้องครัว แล้วเป็นไงของโย
ก็คือจริงๆก็เหมือนจะขึ้นนิดนึงหรืออะไรไม่รู้คือคือ flatmate อ่ะเขา flatmate ที่สุดท้ายอ่ะที่เป็นโรมาเนีย เขาเก็บเสื้อผ้าแบบ แพงๆเขาไว้ข้างนอกเออแล้วเขาก็เหมือนจะต้องเปิดแอร์
อ่า อ๋อเปิดแอร์ให้เสื้อผ้า
ประมาณนั้น <laughs> ด้วยแล้วมันก็ร้อนด้วยเขาก็เหมือนแบบไม่ไม่ค่อยได้ปิดแอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็ขี้หนาวไงบางทีอยู่คนเดียวแล้วทุกคนก็ไม่ไม่มีใครอยู่ก็ปิดเออ
อืม ประหยัดไฟ
ประหยัดไฟหนาวด้วย
แล้ว
เขาก็ไลน์มาบอกว่า you you อย่าปิดได้ไหมเดี๋ยวเสื้อผ้า I มันจะราขึ้น เออแล้วก็
อ๋อก็คือรังกะเปิดแอร์ให้เสื้อผ้าแหละว่างั้น
ใช่
เออ
ใช่ก็นิดนึงด้วยแหละเออเออสุดท้ายก็เขาก็ย้ายเสื้อผ้าเข้าไปในห้องนอนเขา
แล้วอยู่ทะเลาะกันไหม
ไม่ไม่เธอไม่เธอหรอกก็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 ดีเหมือนกันนะเออมันก็จะได้แบบปิดแอร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะมีมีอากาศข้างนอกเข้ามา
ของโยยังดีแล้วเรา เออแล้วของเราอ่ะของเรา
อืม
peak กว่าเธอแต่ก็คือตอนแรกอะ mate mate ของพี่คิงกับซิดนีย์จะคนละ cycle กันซิดนีย์จะได้ดีมาเรื่อยๆใช่ปะแต่ของคิงก็จะมีดีไลท์ดีไลท์สลับกันไปอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ส่วนใหญ่แล้วอะ
อ่าอืม
เราจะมีปัญหากันเรื่อง living room กับ kitchen kitchen อะเราเป็นคนไทยใช่ไหม you ทำอาหารไทยถูกปะเพราะ
อืม
I ก็กินอาหารไทยห้อง you แต่ mate I อะมันเป็นมาจากกรีซมาจากอะไรอย่างเงี้ยเวสมันเป็น
ใช่ ใช่
European บางที European บ้าง Western บ้าง
อืม
มันไม่ชินกับกลิ่นอาหารไทย you ไม่โดนดราม่าเรื่องนี้เลยเหรอดราม่าเรื่องกลิ่นอาหารอะ
อืมอืม ไม่โชคดีที่แบบ flatmate คือชอบลองอาหารชอบกินอาหารไทยพอเราทำเขาก็กินด้วย
ไม่แล้วเขาไม่อะไรกลิ่นอาหารไทยอะไรเลยเหรอ
เขา มีบ้างครั้งหนึ่งที่แบบว่าทำน้ำปลาพริกค้างไว้แล้วบอกว่าเขากลับเข้ามาแล้วบอกอะไรตายอ่ะ <laughs> ก็คือ
แป๊บนึง
อะไรตายนี่แบบอะไรวะอ๋อน้ำปลาพริก
น้ำปลาพริกอ๋อกลิ่นมันแรงสำหรับเขา
กับ กลิ่นมันแรงสำหรับเขาแต่เขาไม่ได้ว่าอะไรนะคือเขาก็บอกโอ้ขอโทษอยู่บอกอ๋อเข้าใจเข้าใจเขาค่อนข้างจะแบบ compromise อะเออไม่ค่อยว่า
ไม่แต่ของ you จำ I จำได้ว่าเป็นเก้ามีแฟนเป็นอินเดียไม่ใช่หรอมันก็อาจจะชินกับกลิ่นปะ
ใช่ด้วยด้วยเขาก็เลย เจอเขาโอเคกับอาหาร Asian
เออแต่ของของพี่นะไม่ได้เลย
เขาเขาเนาะค่อนข้าง
ของเราอ่ะคือไม่ได้เลยซิดนีย์คือแบบ
จำได้
<laughs> ซิดนีย์เพิ่งอยู่รู้เหตุการณ์เออก็คือเหมือนอารมณ์ว่าคือส่วนกลางอะ
อืม
living room ใช่ไหมทุกคน living room ของคือมันจะใหญ่มากแล้ว
อืม
kitchen อะบางคนก็เป็นครัวเปิดครัวปิดใช่ป่ะแต่อย่างหอที่หอพักที่เราสองคนอยู่อะมันเป็นครัวเปิด
คนฝรั่งอะเนาะเออแพงแบบ
เออครัวฝรั่ง แล้วพอ I ทำอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยนางก็จะแบบคิมกินอะไรอ่ะไม่ดีเลยทำเสร็จแล้ว you ต้อง clean นะ blah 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 มันก็จะแล้วแต่คน
อืมแล้วแต่คนด้วย
แต่ของ I flatmate I อ่ะเป็น เอฟ จี วัน ของ you เป็นอะไร
เขาอยู่มานาน เอฟ จี วัน เหมือนกัน
อ้าว you เออ you ก็ เอฟ จี วัน แต่ไม่เอฟ
เออ
จี วัน you ไม่งี่เง่าอะของ I you งี่เง่ามากเลยอะ
โชคดีโชคดีเขาเขาเข้าใจ
ของพี่คิงคืองี่เง่าอารมณ์แบบ โอ ซี ดี อะก็คือแบบต้องเช็ดตลอดเวลา you ไม่โดนเลยเหรอ
เหมือนเขาของครีมเขาอยู่มานานหรือเปล่าเขาอยู่คนเดียวมาก่อนอันนี้เปล่า
ไม่นางก็อยู่กับชาติเดียวกันของนางอะ
เหรอ อ๋ออยู่ชาติเดียวกันไงเขาก็อาจจะมีความคิดว่าแบบฉัน senior กว่านิดนึงมันมันแล้วแต่คนอะเนาะเออ
เออ แต่ว่าเหล้าละเหล้านางอะอยู่ในห้อง living room เลยมันจะมีตู้ตู้หนึ่งของพี่อะตู้เก็บเหล้าของ
อ๋อ
you ไม่มีมีปะ I คิดว่าของ you ก็เก็บนะตอนที่ I เปิดเข้าไป
ก็ก็มีใช่ใช่ก็มีนางก็จะมาแบ่ง
แต่ของ you วางเป็น shelf เออ you วางเป็น shelf
<laughs> เออ
ของของเรานี่คือบางทีก็ให้ฟรีบางทีก็ขายแล้วแต่อารมณ์มันอะ
อืมมีขายด้วยเหรอ
เออมันแอบขายเว้ย
อ๋อเหรอเออเออ
มันแอบขายในหอพักเว้ยมันก็แบบมันก็จะแบบบอร์ดในกลุ่มเออมันบอร์ดในกลุ่มเหรอเว้ยกลุ่มลูกเรือ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาโดนจับ อ๋อเหรอเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันต้องแอบแล้วไง
แบบวันนี้มีไวน์นี้เออมันก็แล้วแต่
เดี๋ยวนี้มันซื้อได้แล้วเนาะ
เออเดี๋ยวเมื่อเมื่อก่อนมันไม่จำกัดเดี๋ยวนี้มันจำกัดติใช่ปะ
อืม เออ
ลูกเรือจะได้กินขวดวะ
ไม่รู้เขาขายไงหรือว่าเขาอาจจะมีแหล่ง <laughs> ซื้อได้ราคาดีเออ
เอ้ยแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องใช้ license ซื้อแอลกอฮอล์แล้วนะ
อืมใช่ใช่
อืมยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
เมื่อก่อนนี่โหแรกๆไปนี่ต้องมี license ด้วย
license ซื้อ license ซื้อแอลกอฮอล์
กลัวโดนจับเหมือนกันนะ
license ซื้อหมูด้วยปะเมื่อก่อนอะ
หมูต้องมี license ด้วยเหรอ
เฮ้ยหมูเอ้ยหมูไม่ต้องมี license หมูเราซื้อกันได้เลย
ต้องไปซื้อที่ที่เฉพาะ
ใช่มันจะมีอามายาแล้วก็เวสโซนเวสโซนมีขายหมูอามายาขายหมูแล้วก็มี
ซูเปอร์มาร์เก็ต อืม
ขึ้นอยู่อยู่อยากได้หมูอังกฤษมันจะมีหมูหมูหมูอังกฤษเว้ยหมูอังกฤษอยู่ในเวสโรสที่มันแพงๆอ่ะ
เคยเคยไปซื้อครั้งแรกอะเหมือนแบบว่าเราทำอะไรผิดอะแล้วก็ซิบแบบตามมาตามมา แล้วก็พาไปแบบว่าแหวก
เออมันจะมีห้องเก็บหมูมันจะไม่ขายแบบ
เออเป็นห้อง
public เหมือนบ้านเรา
ใช่ใช่เพราะว่าประเทศเขามุสลิมอ่ะเนาะ
เออมันมีห้อง นอนมุสลิม
ทำเหมือนไปซื้อยาแบบว่า เออ
เลยเออแล้วตอนตอนเออ
เออซื้อได้
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของแอคคอมใช่ไหม
อืม
แอคคอมเสร็จเรื่องของผู้ชาย ผู้ชาย mate เธอไม่มีผู้ชายมาเลยเหรอแบบมีแฟนอะไรอะ
ก็มีเขาก็แต่เขาอยู่อีกประเทศหนึ่งเขามาเขาก็จะ
อ๋อเขาจะอยากอยากอยู่ข้างนอกใช่
เขาก็อยู่อยู่ที่บ้านนี่แหละค่ะอืมแต่เขาก็จะไม่ค่อยกวนเขาก็จะแบบอืม
อ๋อ เออของพักแอร์เอมิเรสอะผู้ชายขึ้นมานอนได้นะแต่ว่ายังต้องทราย
ใช่แต่ต้องต้อง
ขอ permission
ใช่ อืมว่าจะมากี่วันวันไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องต้องบอกแล้วต้องให้เราเซ็นด้วย flatmate เซ็น
เออ เออใช่ you จะต้องแบบได้ความ cooperation จาก flatmate ทุกคนอย่างเช่น you มี
อืม
flatmate สองคน you ก็ต้องเซ็นทั้งสองคนถ้า you มีสามคนสามคนต้องมานั่งเซ็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
นี่
อืมอืมอืม
แต่ว่านอนได้นะมันไม่ได้เคร่งถึงกับเออเอาเข้ามาไม่ได้แต่ต้องต้องเซ็นแล้วก็เรื่องกลับหอถ้าลูกเรือด้วยกันอะกลับกี่โมงก็ได้แต่ถ้าคนนอก
อืมค่ะ อ๋อใช่คนนอกมา visit
อ่า
ต้องออกไปก่อนตีหนึ่ง
เออใช่ถ้าคนนอกไม่เซ็นต้องไปก่อนตีหนึ่งจะเป็น
ตีหนึ่งเที่ยงคืนค่ะเออประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่เพราะไม่งั้นพี่ยามมันก็
ถ้าออกเลยเขาก็จะ
เพราะมันมีแลกบัตร
เออ
เออ
จดชื่อนะ
เออเออจดชื่อเราต้องเซ็นอะไรประมาณนี้อืมแต่มันก็แค่แค่แบบเซ็นนิดหน่อยแต่ขึ้นได้ไม่ถึงกับไม่ขึ้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเรื่องของการรับมือ
อืม ใช่ใช่
กับผู้โดยสารตอนที่อยู่บิน business class อะผู้โดยสารยุ่มยิมไหม
อืม ไม่ค่อยนะเออเออยังไม่ได้แบบเจอแบบเยอะๆถ้าเจอเยอะๆอาจจะเพราะว่าทำ
อืม
economy นานกว่ามั้งช่วงนั้นก็เลยอาจจะเจอ
เออใช่แต่แต่ของเราใส่
ในใน economy
ถ้ารุ่นรุ่นยุคผู้พี่นะ eco จะอยู่กันนานมากเลยอะเพราะเขาไม่ไม่ได้เลื่อนสักทีเพราะบอกอะไรนะเศรษฐกิจปะตอนนั้นอืม
ใช่ อืมอืม
ใช่
ใช่
แล้วเป็นไง
อย่างมากก็ยังไม่ค่อยเจอสมมติเป็น economy ที่จะเจอแบบ เออเยอะๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอืม
จะชาติไหนที่อยู่ ชอบสุด
ชาติไหนเหรอ คือมันแล้วแต่ด้วยแบบว่าเออถ้าสมมติ flight ที่เราทำแล้วแบบว่าเออรู้สึกว่าอ่ะโอเคอย่างเงี้ยก็จะอย่างที่บอกอ่ะก็พวกเยอรมัน
อืม
เอออย่างเงี้ยง่าย
อ่ะถ้ามี flight หนึ่งที่อายุเลือกได้อยู่ไม่อยากทำเลย turn around layover อะไรเงี้ย flight แบบ flight ไหน
เจเจดด้าได้ไหมเจดด้า
เออ
ซาอุซาอุค่ะซาอุ
ทำไมเจด้าเจด้ามันเกิดอะไรขึ้นเอาอยู่ได้บ่อยด้วย
คือได้บ่อยมาก ได้บ่อยมากเขาคิดว่าน่าจะแบบว่าทำบ่อยอะแล้วเขาก็คิดว่าเราน่าจะเชี่ยวชาญ route นี้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าจริงๆผู้โดยสารไม่มีอะไรเขาแค่เหมือนส่วนใหญ่เขาจะไปทำพิธีกรรมอุมราเนาะเออที่จะไป เมืองเมกะอะไรเงี้ยค่ะส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นเป็น ผู้โดยสารที่ อาจจะไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยก็จะสื่อสารลำบากนิดนึงแล้วบางทีเขาก็อาจจะไม่รู้กฎเออเขาก็จะทำอะไรที่แบบ
อืม
เอ๊ะเราต้องไปบอกเขาบางทีเขาก็ไม่เข้าใจ บางคนก็มีแบบหรือว่าบางคนที่เข้าใจแบบนักธุรกิจที่เดินทางบ่อยอย่างเงี้ยก็จะหงุดหงิดว่าแบบเออมาบอกทำไมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอาจจะอยากนั่งเงียบๆมันก็มันก็แบบ
แต่ชุดที่เขาใส่เขาก็จะใส่พันไปเลยนะถ้าจำไม่ผิด
ผสมกัน เขาจะต้องไปพันช่วงที่กัปตันประกาศว่าเข้าเขต แบบว่าของเขาอะค่ะในในในเมืองเขตศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยแล้วเขาค่อยจะไปเปลี่ยนชุดบางทีก็คือเปลี่ยนกันก็ส่วนใหญ่ก็คือเปลี่ยนในเครื่องอะเปลี่ยนบนที่นั่งเหวี่ยงผ้าโดนหน้าอย่างเงี้ยเดินผ่าน
อืม เปลี่ยนโรงแรมเออเขาเปลี่ยนบนเครื่อง
แล้วก็แบบอืมส่วนใหญ่ก็เป็น แขก <laughs> เออก็ก็ใช่แค่มันแค่วุ่นวายแหละจริงๆคงไม่ได้มีอะไรหรอกอืม
<laughs> เออ ก็เป็นประมาณนี้ แต่ของไออยู่จำไฟนี้ได้ว่าที่ลูกเรือชอบ swap แบบ เที่ยวบินนี้มีแต่ขี้อ่ะ ที่มันขี้แล้วไม่กดอ่ะไฟไหนวะ
<laughs> บังคลาเท
เออบังบังคลาเทศโย
ศ เออแต่คือเคยทำมาสองครั้งมั้งแต่คือไม่ได้เจออะไรอย่างนั้นแต่ว่า
อายุเจอทองไหม
ทองจริงๆหรือทองแบบทองแบบ
<laughs> ทองอลามอายุเจอไหม
<laughs> คือเคยไม่ไม่เจอไม่เจอ
อยู่ไม่เจอเลยอยู่ไป
ไม่เจอใช่ป่ะโชคดีป่ะ
อยู่บอกอยู่ทำอะไร ไม่เราอยู่เช็คห้องน้ำอยู่เช็คยังไง
แต่ ก็ไม่เช็ค <laughs> ไม่ไม่ได้เจอไม่เจอจริงๆ
อ่ะแล้วอยู่ทำยังไงจะจะไม่เช็คได้ยังไง จริงเหรอ
เออเหมือนเป็นเป็นไฟที่เขาหลับกันมามั้ง แต่เพื่อนเราอะเจอแบบว่าเก็บเก็บผ้าห่ม
ฉันเพิ่งเจอทำไมพ่อผมไงเล่าดิ
เหมือนน่าจะเป็นครูในไฟตอนเก็บผ้าห่มก็เจอเป็นเออออกมา
จากจาก
จับ
blanket อะนะ
อืมใช่ใช่
แป๊บนึงไอนึกไม่ออกอะโย
ไม่รู้ว่าเขาไปตอนไหนเหมือนกันนะแต่ตอนนั่งอะแล้วก็เอออย่างเงี้ยก็ไม่รู้
จริงเหรอ
เออได้ยินมา
<laughs> คือ seat ไหน row ไหน cabin ไหน
อุ้ยจำไม่ได้
เธอฉันจะเจอในห้องน้ำไม่กด
อ๋อเหรอ เขากดไม่เป็นหรือเปล่า
ใช่ใช่เราก็คิดเหมือนกันว่าเขากดไม่เป็นอืม
ใช่ไหมอืม อืมอืม
แล้วก็แบบประมาณจะเป็นประมาณนี้นะเที่ยวบินนั้นก็จะเหลืองอลามลูกเรือคือหน้าที่ของลูกเรืออีกเรื่องหนึ่งอะเราไม่ได้เป็น
เรื่องอะไร
cleaner ที่ไปล้างห้องน้ำนะทุกคนทุกคนชอบถามว่าเออพี่ครีมเป็นแอร์ต้องล้างห้องน้ำไหมไม่ต้องล้างแต่เราต้องมี
เหรอ
<laughs> We Care ไอ้อยู่จำ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
We Care ได้ใช่ไหม We Care คือในที่เราจะต้องแบบไปเคาะไปเช็คไปเช็คความเรียบร้อยของห้องนำแบบแล้วก็มีสเปร้ย์กับ
อืม ดูแลความสะอาดขอ้งห้องนำ
glove ไอจำได้ไอถืออย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
แล้ว you เช็คจริงไหม
สเปรย์ทำทุกอย่างเช็ดจริงค่ะดิฉันเป็นคนดีดิฉันเช็ดจริง
you เช็ค you รู้ไหม I เคยเช็ค
ปูผ้าให้ด้วย
เอา you ปูผ้าไอไอที่รองรองตูดเออมันต้องปู
ปูไอ้ที่รองนั่งอ่ะเออเออ
แล้วก็ต้องมีนี่นะทิชชู่อ่ะต้องพับเป็นสามเหลี่ยม
<laughs> ใช่
ถ้าน้องเจอ ที่หัวหน้าหัวหน้าลูกเรือ supervisor ที่แบบเป๊ะหน่อยเขาจะเดินเดินหลังจากที่เราเดินออกมามันจะเดินเข้าไปเช็คเลย
เนาะอืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
มีแล้วต้องมีกลิ่นดับกลิ่นอะไรเงี้ย
แต่กรีนสเปรย์ที่ใช้ได้ทุกอย่าง
เออจริงใช้สเปรย์ใช้กับทุกอย่างแม้กระทั่งกลิ่นเท้า
ใช่ กินเท้า
พูดถึงเรื่องกลิ่นค่ะ เธอมันก็เคยมีบางเธอไม่เคยเธอไม่เคยเจอเลยเหรอเรื่องกลิ่นเท้า
เออ มีแหละ กินเท้าโอ้โห เจอ <laughs> เจอ
ของเธอ
เจอเจอ
ตอนที่เธอเจออะเธอรู้ว่าของเราอะแย่มากตรงที่ว่าผู้โดยแถวข้างๆมันจะเป็นแบบ row มันจะติดกันใช่ปะมันจะเป็นกลิ่นเท้าของผู้โดย
เออ
row ข้างหน้า แล้วกลิ่นมันน่าจะแรงมากจนแบบผู้โดยที่นั่งข้างหลังอะเขาได้กลิ่น
ใช่
แล้วเขาเขาเขาทำไงรู้ปะกด call bell
เออเออ
และ area นั้นเป็น area ฉันฉันก็เดินไปคุยกับผู้โดยแบบว่ามีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
How may I assist you นางก็พูดเลยแบบนางทำท่านางทำท่าอย่างนี้แล้วก็จี้ชี้อย่างนี้เราก็ได้กลิ่นแหละตอนที่เดินไป
เออเออ
<laughs> แล้วก็แล้วเขาก็บอกโอเคช่วยทำหน่อยเธอฉันเอาฉันเอาสเปรย์อะดึงออกมาจาก
เออ
amenity อะ
อืม
แล้วฉันก็หยิบอย่างเงี้ยแล้วฉันก็ทำเป็น ปกติอะถ้าเราฉีดปรับอากาศอะเราก็จะฉีดจากข้างบน cabin อย่างงี้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยเราฉีดเราทำเป็นฉีดอย่างนี้เลยฉีดต่ำแบบเราแต่แต่เราจะต้องมีการเนียนไหมเนียนคือไม่ให้เขารู้ว่าฉันอะมาฉีดเธอ
อืม อืมอืมอืม
ฉันก็ทำเหมือนว่าฉันฉีดทั้ง cabin อะแล้วฉันฉีดลมต่ำทั้ง cabin หมดเลยก็แบบอย่าง
แล้วมันช่วยไหม
ก็ ต้องก็ช่วยประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีเลยแล้วมันก็มาใหม่ไง
อืม
ถ้าเขาใส่ใหม่มันก็มาอีกไงเออ
นี่ก็ จริงนี่ก็เหมือนกันเขาเหมือนเขาถอดแล้วเขาหลับไปอ่ะแล้วมันกลิ่นแรงมากผู้โดยสารก็เรียกอย่างเงี้ยแหละนี่ก็แบบทำไงดีวะก็พยายามฉีดฉีดไม่ให้เขารู้ตัวเหมือนกัน
อืม ใช่เราต้องพยายาม
แต่สุดท้ายก็คือไม่ไหวก็เลยจะแบบฉีดให้รู้ตัวเพื่อที่จะได้ตื่นมาใส่รองเท้า
ฮะ จริงเหรอ
ใช่ใช่แล้วก็แบบ
จะทำอย่างนั้นเลยเหรอรอบสองใช่ไหม
เออจนเขาแบบ ตื่นมาแล้วก็แบบเหมือนรู้ตัวใส่ใส่โอ้โชคดีที่รู้ตัว
แล้วอีกเรื่องหนึ่งเออเรื่อง tray table เวลาที่เราเสิร์ฟอาหารอะอยู่จำได้ใช่ปะ
ไม่รู้ตัวต่อ เออ อืม
แล้วที่แบบผู้โดยบางคนเขาจะแบบ
ค่ะ
recline the seat อยู่ทำยังไงที่แบบ
อืม ก็บอกเขาตรงๆว่าแบบว่าเออ แบบว่าเวลาอาหารเนาะก็แบบว่าปรับเก้าอี้ขึ้นหน่อยแต่ส่วนใหญ่เขาปรับขึ้นนะเหมือนเขารู้ว่าเขาก็ต้องปรับขึ้นมาเพื่อจะนั่งกินของเขาอยู่แล้วไง
อยู่ไม่เคยเจอที่แบบเหวี่ยงเหรอ ไม่ปรับอะอะไรอะมีปะ
ไม่ ถ้าไม่ปรับส่วนใหญ่จะเป็นแบบตอน land มากกว่าที่ไม่ยอมปรับเก้าอี้อ่ะแต่ว่าตอนทานข้าวไม่ค่อยไม่ค่อยเจอ
อืม อืม
เออ ตอน land ที่แบบมันจะต้องปรับเก้าอี้ตรงใช่ไหมเขาก็ ทำไมฉันต้องปรับอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อเหรอ
ทะเลาะจะไม่ได้ทะเลาะแล้วเขาก็แบบเหวี่ยงใส่เออ
แต่เออเธอฉันเคยแล้วเธอเจอเคยเจอเคสนี้ปะผู้โดยโยคะ ออกกำลังกายบนเครื่องบินอะ
จริงเหรอไม่เคย
จิฉันเคยเจอพวกไฟเอาไฟออสเตรเลียไฟอเมริกา
อ๋อยืดยืดนั่งนานไงนั่งนาน
เออเออ stretch stretch แล้วมัน stretch ตรงไหนรู้ไหมผู้โดยอะผู้โดยเขา stretch ตรงนี้เว้ย arm
<laughs> จริงเหรอ
door handle อะโย
น่ากลัวมากโอเค
ไอช็อกมากอันนั้นอันนั้นอันนั้นช็อกจริงที่เป็นแบบว่าประตูเครื่องบินอะ
เออ
แล้วขาพยจะจะ
จริงเหรอ
เออจะรู้ว่าไปพาดตรงเอ่อ
อ๋อพาดตรง
door handle เลย
แรงจริงเหรอ
เจ๋ง
บางทีบางคนเขาไม่รู้ไงว่ามันเอาไว้ทำอะไร
รีบแบบ ต้องรีบเออเขาเขาไม่รู้จริงๆว่าเป็นที่เปิดประตู
เขาไม่รู้อืม
เนาะแล้วก็ต้องรีบเดินไปบอก
ถ้าเปิดมันก็คงไม่ออกอยู่ดีแต่ก็ไม่ควร
แล้วเป็นไงเล่าให้ฟังหน่อยกะการที่แบบ ยูบิน
อ่ะฮะ
กับการที่ยูมาทำออฟฟิศมันต่างกันไหม แต่ออฟฟิศยูก็เป็น
ป่า
Airbus นะ
ใช่แต่ก็ยังเป็นแบบว่างาน ประจำทำออฟฟิศเนาะแบบว่าเช้าถึงเย็นจันทร์ถึงศุกร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ความต่างก็คือมัน
อืม
มันเป็นแอร์มัน flexible เนาะมันทำเท่านี้แล้วก็เราก็จะรู้ตารางแล้วว่าเราจะหยุดได้วันไหนเราสามารถ plan วันหยุดของเราได้อะเออแต่ว่าพอทำเป็น routine อย่างเงี้ยเราก็โอเคเราหยุดได้แค่เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมเออมันก็มันก็จะมีความต่างเรื่องนี้อืมใช่
อ่า
แต่ก็เออมันก็เป็นงานแบบประจำที่ทำเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็เจอเพื่อนร่วมงานกลุ่มเดิมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งก็ดีนะเออก็ดีมันก็มันก็ต่างตอนเป็นแอร์ว่าเราแบบเจอคนเจอ crew set ใหม่ทุก flight ถูกไหมเออมันก็มีความแบบ challenge ตรงที่แบบเฮ้ยจะไปเจอชาตินี้เออดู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 ชื่อ
ไม่จะไปเจอชาตินี้เขาจะพีเขาจะเข้มอ่ะ
ไม่ส่วนใหญ่ก็ เราเออเราชอบคิดก่อนว่าเอ้ยสมมติแบบว่าบางทีอาจจะแบบคิดว่าเออคิดคร่าวๆว่าจะคุยอะไรกับเขาดีอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เธอฉัน เธอเคยได้ยินคำว่าสอกับ purser ในตำนานปะ
อ๋อ
ที่ลูกเรือมันจะแลกไฟไม่บินกับคนเนี้ย
มี <laughs> ใช่ใช่
มี ที่แบบบางคนที่กิตติศัพท์ที่แบบแรงมากๆแบบ swap ได้ swap เหอะอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่เคยเคยเจอเคยเจอ
เออแต่ฉันก็ไม่แต่ฉันก็ไม่ได้ swap นะฉันก็เจอฉันเจอนางในตำนานด้วย
อืม
หัวหน้าลูกเรือในตำนานที่ทุกคนเล่าขานอะ
เอาเหรอ มีหลายคนคน <laughs> เออใช่บางทีเขาอาจจะแบบ
แต่นางก็ไม่อะไรกับฉันนะ นางก็ไม่ได้อะไรกับฉันนะ ฉันไม่สบตานางเลยไปเล่นทิ้งฉันนะ
อ๋อ อยู่เป็น <laughs> เออเออ
ไม่ไม่กล้าไงก็แบบทำแต่งานไงไอ้ก็ไม่กล้าเป็นยูยูจะกล้าสบตานางปะล่ะเพราะไอรู้เลยถ้าไอสบตานางคือมันจะต้องมี
เออ
something แน่ๆเลย
เออ
เออฉันก็เลยกลัว
นึกออกเคยเจอเหมือนกัน
ฉันก็เลยแบบทำงานเสิร์ฟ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 
อ่ะเราก็ทำหน้าที่ของเราก็ส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้ไม่ได้เจออะไรเนาะเออไม่ได้เจออะไรไม่ดี
เออทำหน้าที่ของเรา ให้นางแบบว่าเอาผิดเราไม่ได้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออ แล้วนางก็เอาผิดเราไม่ได้ happy ตลอดไปเออ
อืมดี
ไม่แล้วอันเนี้ยของ you ตอนที่ไป you ออกมาจากออฟฟิศใช่ไหม
อืม
you คิดว่าแบบไม่ไม่ได้ต่างเยอะใช่ไหมหรือไง
หมายถึงว่าการทำงานหรือว่าหมายถึงว่าไลฟ์สไตล์
ไลฟ์สไตล์ I เห็น you ก็ยังไปตีเทนนิสตีอะไรปกติ
<laughs> ใช่มันคือทำงานประจำมันก็จะมีเอ่อกิจกรรมประจำเนาะว่าแบบว่าอ่ะเรารู้ว่าเราเลิกงานเวลานี้เราสามารถไปทำอะไรต่อได้เจอเจอเพื่อนกลุ่มเดิมที่ก็ทำงานอยู่ที่นี่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันสามารถเอ่อกำหนดเวลาได้เนาะแต่เป็นแอร์อย่างเงี้ยสมมติเราบิน
อืม
flight นี้ไม่เจอ
อืม
มันไม่ตารางไม่ตรงกับเพื่อนเนาะแล้วก็ต้องแบบไม่ไม่ได้เจอเขาอาจจะไม่ได้เจอบ่อยตามแบบเสาร์อาทิตย์หรืออะไรเงี้ยอาจจะต้องหาวันว่างที่ตรงกันมาเจอ
เออแต่อาชีพลูกเรือที่สิ่งที่
เออ
challenge อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
จบไฟจบกันอันนี้จริงเราจะไม่ค่อยเวียนมาเจอกัน
อืม อืมส่วนใหญ่มีบ้างมีบ้างใช่
เนาะ you เคยเจอปะ I เจอกันอีกทีนึงก็คือแบบปีเนี้ยบินด้วยกันเจอกันอีกทีปีหน้า
ใช่ใช่
ปกจะเวียนเจอกันอะอืม
มีมีบ้างที่บางคนเจอแบบสองสามครั้ง
อาจจะเป็นพรหมลิขิตหรือเปล่า
เอิมเอิม <laughs> อาจจะอยู่กลุ่มเดียวกันแล้วบังเอิญเจอกัน
พรหมลิขิต
กลุ่มหมายถึงที่เขาจัดเนาะผมไม่คิด
เออ เออแต่ที่ที่ที่สายการบินมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ
มีบ้าง
บิดขอเที่ยวบิน
อ่า ใช่ใช่เหมือนเขาจะ
อืม
จัดกลุ่มตาม ลักษณะนิสัยในการทำงานของเราไหมใช่ไหมเขาบอกมันเป็นแบบว่าตอนทำ attitude test
ไม่ ใช่หรอ attitude หรอ
ก็จะจัดเป็นกลุ่มหนึ่งถึงเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย
เออเออใช่มันจะมีหนึ่งถึงเจ็ดมีกรุ๊ปหนึ่งถึงกรุ๊ปเจ็ด
ใช่ว่ากลุ่มคนนี้ ใช่ใช่
ในการขอ
ว่ากลุ่มเหมือนว่าคนกลุ่มเหล่านี้เพราะว่าคนมันเยอะมากนะคะเขาอาจจะจัดว่าแบบอ่านิสัยประมาณนี้ type นี้น่าจะทำงานร่วมกันได้ดีอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาก็จะจัดแบบนั้นเท่าที่รู้มา
เออเราก็เรียกว่า
อืม
bid แต่ช่วงไหนที่ใครเราจะมีแบบ priority top bid
bid ก็ เป็นการ bid flight เนาะเออ
อืม เราจะขอได้กี่จำจำไม่ได้แล้วขอได้กี่เมืองนะสามอ่ะ
ห้าห้า flight
เออขอได้ห้าห้าเมืองที่เราอยาก
มันจะมี standing bid อยู่ว่าถ้าสมมติเราลืม
ไป
bid อย่างเงี้ย flight ที่เราอยากไปแบบ
สวย
ประจำของเราคืออะไรใช่
ๆอืมเราก็จะตั้งตั้งไว้แต่ได้ได้ไหมได้ไหม
ส่วนใหญ่ได้ก็ได้นะ
ตอนที่เป็น top
แรกแรกแรกๆก็ได้หลังๆคนแย่งกันเยอะบางทีก็ไม่ได้
เออมันจะเป็นเมืองที่เราขออยาก
top bid
ไป
top bid ใช่
top bid อายุจ่ายตังค์ซื้อไฟบ้างไหม
ไม่เคยเลยอ่ะ
ไอเคย
จริงเหรอ
เออ
แลก flight อย่างเงี้ยเหรอ
แรกมันไม่ให้เพราะว่าไฟมันสวย
อ๋อเหรอ
ก็เลยต้องจ่ายตังค์ไอจ่ายแพงสุดอะไอจ่ายอยู่ที่หมื่นบาท
จริงป่ะ
ใช
ไปไหนอ่ะไป่ไหน
ช่วงนั้นไฟกรุงเทพนี่แหละ
อืมอ๋อกรุงเทพ
เออไฟไฟกรุงเทพเป็นไฟที่ขายดีนะทุกคน
อ๋อใช่ค่ะ
เป็น top ทุกลูกเรือทุกคน
จริงจริงอยากมา
อยากมากรุงเทพ
ถูกต้อง
แล้วจำได้ว่าช่วงนั้นที่ไอขอว่าเพราะน้องไอป่วยไงก็ต้องไอก็จ่ายตังค์แลกไฟเพื่อบินกลับมา
อืมอืมอ๋อ อ่า
หมื่นหนึ่งจ้าเศรษฐีมากเลยตอนเป็นแอร์นี่ไม่เลยไอโอ้ยปาดเหงื่อเลย
<laughs> ใส่ครีม
จ่ายตังค่าแลกไฟอะแลกไฟไม่ได้นั่งเป็นผู้โดยนะก็ทำงาน
อืม ทำงาน
ทำงานนะอยู่
ใช่ใช่แต่มันต้องมาเนาะเออ
เออ เพื่อแบบอ่าแบบอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างแล้วของแต่อยู่ไม่ได้อยู่ไม่เคยจ่ายตังค์แรกเลยเหรอมีคนบางทีนางก็มา offer ฉันจ่ายตังค์ฉันก็มีนะ
อ๋อใช่ใช่มีเหมือนกัน
ฉันก็มี
แต่บางทีก็ไม่ไม่เอาไฟอะไรก็ไม่รู้แบบฉันได้ไฟดีๆแล้ว <laughs> ก็ก็แบบเอ้ยไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เอา
เออ เราบอกแล้วว่าถ้า you เขาไม่ offer I อะขั้นต่ำแบบหมื่นหนึ่ง I ไม่แลก
หูแล้วเขาให้ปะ
ให้
จริงเหรอ
อันนั้นเป็นเออนางแรกอะเซเชลเซเชล
เฮ้ยเราซื้อขายไม่เก่งอ่ะ อ๋อ
เออเซเชลเมืองสวยเขาก็อยากเหมือนเขานัดสาเออนัดสามีเขามั้งที่เป็นลูกเรือด้วยอะไรอย่างเงี้ย
สวยสวย อ๋อ เราเอาแล้วเราเอาเงิน
เราเอาเงิน
อ๋อเราเอาเงินเราไม่เห็นไงว่าสามีไม่ได้อยากเจอกันเอาเอาเงินด้วยไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่รู้แต่เราคิดว่าอาจจะไม่ใช่ลูกเรือหรอกมั้งสามีนางอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อไม่รู้ อืมอืม ก็โอเคถ้าเขายอมจ่ายแล้วก็
เขายอมจ่ายแล้วก็โอเคไม่ได้ซีเรียสโอเคค่ะก็จะเป็นประมาณนี้สุดท้ายฝากอะไรถึงน้องๆบ้าง
ใช่ อยากให้เป็นนะคะจริงๆเป็นอาชีพที่ที่ดีที่สนุกที่แบบว่าเราสามารถได้ไปเที่ยวหลายๆที่โดยที่เราไม่ต้อง <laughs> หมายถึงไม่ได้จ่ายเงินไปเองใช่แต่ไปเที่ยวถามว่ามันไปเที่ยวเล็กๆน้อยๆมันก็ไม่ได้เหมือนกับเราไปเที่ยวเต็มๆหรอกแต่ว่ามันก็ได้เห็นนู่นเห็นนี่ได้เห็น
ใส่ตังค์ อืม เธอก็บิดไปไฟเนี่ยสี่รอบติดเธอก็เที่ยวได้นะฉันฉันทำ
เออ <laughs> ใช่ก็ด้วยก็ด้วยก็ได้มันก็อยู่ที่ว่าเราจะใช้เวลาที่เรามีเวลาเราไปเลเวอร์ยังไงเนาะอืม
อืม
ก็ดีอยากให้ทุกคนถ้าอยากลองเป็นนะคะก็ เอ่อคุยกับตัวเองก่อนประเมินตัวเองก่อนว่าอยากทำจริงๆใช่ไหมเออแล้วก็ทำแล้วทำให้ดีที่สุดเนาะเตรียมตัว
เตรียมตัวให้พร้อม
เตรียมตัวให้พร้อมอืมมีความมั่นใจ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษเพราะเราต้องใช้ในการสื่อสาร
อืม
ในการทำงาน
เยอะมาก
ใช่
มีสอบอีกนะ
ใช่จริงๆยากนะอ่าน manual เป็นเล่มใหญ่ๆเลยเนาะเออต้องสอบทุกปี
อืม ใช
ค่ะตอน train ก็หนักอยู่
่
เออแต่ก็ก็สนับสนุนค่ะถ้าคนอยากไปเที่ยว
อืม
<laughs> แล้วก็ได้เที่ยวไปเที่ยวได้เที่ยวได้เจอคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยถือว่าเป็นอาชีพที่
อ๋อเขาอยากไปเที่ยวด้วย อืม
สนุกเลยอืมใช่
สุดท้ายนี้ถ้าอยากมาเจอกับซินนี่ อาจารย์ซินนี่
อาจารย์
คุณซินนี่ก็มาได้นะคะ
ค่ะเจอได้ที่ flywithcream
Academy โอเคค่ะแล้วเจอกัน
ค่ะ